อ่าสวัสดีครับพี่น้องเฮามาถึงแล้วนะครับ ทุ่งนา นี่เด้อครับ เด้อนี่ทุ่งนามาถึงแล้วจากที่ขี่รถ แล้วก็ย่างมานี่มาถึงแล้วครับนี่ครับนายพรานของเฮา มาถึง หลังแรกนะครับอ่า ครับ นี่ครับกำลังหา หาจุดหาหม่องใส่อยู่ นี่ครับ คือเก่าครับ วิธีการก็คือเก่าของเฮานี่ครับลวด ลวดเส้นเดียวเบอร์สิบสอง สิบสามประมาณนี้ครับ ใส่กับขวดเอ็มร้อยอ่า อ่านี่ครับพี่น้องเบิ่งคลองนี่ครับ นี่เป็นจังไดครับ อ่า คลองน้ำไฮนากะมีครับ อ่าคลองน้ำไฮนานี่วิธีการใส่นะครับเสียบลงไป อ่าห่างจากพื้น สองถึงสามเซน สามเซนนะครับ นี่ครับมันก็สิแล่นมาด้อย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 มาแล้วหากิน หอยหากิน ปูแล้วครับหากินปูกินกุ้งกุ้งน้อยว่าไป อ่ากินปลากินหยังก็ว่าไปนี่ครับ อ่า นายพรานของเฮา อ่านี่ครับ บรรยากาศ อ่าบรรยากาศการ หาใส่บ่วงหนู อ่า นะครับนี่ เดี๋ยวผมสิพาย่าง เก็บภาพวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับเบิ่งไปเรื่อยๆ ผมคิดได้ออกผมก็สิเว้าให้ฟังเด้อพี่น้อง อ่าบรรยากาศ นี่ครับย่างลุย ลุย ลุยทุ่งนานี่ครับมีหอย นี่ครับผมก็ใส่เกิบบูทนะครับ ผมก็ใส่เกิบบูท ป้องกันโรค ฉี่หนูอ่าป้องกันเชื้อโรคเนาะพี่น้องเนาะ ป้องกันสัตว์มีพิษว่าไป นะครับ ตอนนี้เราก็ทำการ ย่างสำรวจ คลองหนูนะครับ น้ำมัน ไหหน้าอ่า น้ำปลาก็ไปใส่มาแล้วหันก็ได้อัดไว้แล้ว
ใส่แบบ เบียดจักหน่อย
ใส่เบียดจังหน่อยนะครับ
บังจักหน่อย
นี่ครับ นี่คลองนี่ชัดเจนเลยครับนี่ ตั้งยางมาตั้งแต่ยางมานี่คลองนี่ชัดเจนเพราะว่า ทางแล่นแปลนครับ ทางแล่นนี่โล่งให้วางสันรถครับ ถ้าแม่นหนูแล่นก็แล่นจวดครับ อ่า ก็ที่เป็นวิถีชีวิต อ่า ทำมาหากินหากินแบบ ชาวอีสานของเฮานะครับสบายสบายนะครับ อึ๊บ <coughs> เนี่ยพี่น้องทางก็สิเป็นหู้เป็น หยังไปค่อยๆย่างนะครับ เป็นป่า อ่าเป็นป่าติด ป่าเขานะครับนายพรานว่าพ่อคล้องหนูอีกแล้วครับ อืม นะครับ อ่า ก็แม่นคลองโอ้ ของแสบของชาวอีสานหนูนาเด้อครับนี่บ่แม่นหนูน้ำเพื่อนเด้อครับ หนูนาอ้อมกระแซบครับอ้อมกระแซบ อ่ามื้อนี้ก็สิเป็นคลิปการ ทำมาหากินนะครับ อ่าคนอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศ อ่าได้เห็นแล้วก็สิได้ขึ้นฮอดบ้านเฮา อ่านี่ครับบรรยากาศโอ้ ดอกหญ้าเด้อครับนี่ อ่าดอกหญ้า เออ ผมสิ กล้องมันอาจจะจับภาพช้านิดนึง เออ บรรยากาศ ตามทุ่งนา มีแสงอาทิตย์ ให้พี่น้องได้เบิ่ง